คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง ศึกษาพระธรรมทำจิตใจให้สูงส่งรักษาศีลให้มั่นคงจะไม่ลง อบาย คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตชีวิตก็มีความหมาย พระศาสดาไม่สอนให้คนงมงาย
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำคืนวันนี้ด้วยศรัทธาของคุณอำพรถนอมศักดิ์และครอบครัวรับเป็นเจ้าภาพครับ ขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาของคุณอำพรถนอมศักดิ์และครอบครัวมาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ร่วมรับเป็นเจ้าภาพส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทานตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัสว่าสัพพทานังธัมมะทานังชินาติก็แปลว่าให้ธัมมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวงมหากุศลจากการให้ธัมมะเป็นทานในคืนนี้ ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณอำพรถนอมศักดิ์และครอบครัวทุกคน ทุกคนในครอบครัวของคุณอำพรถนอมศักดิ์ขอจงได้มีความสุขกายสุขใจพร้อมทั้งมีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัย ทั้งหลายทั้งปวง ขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณวิเชียรพวงดาวเรืองรับเป็นเจ้าภาพก็จะได้อนุโมทนาสาธุกับศรัทธาของคุณวิเชียรพวงดาวเรืองกันในคืนวันพรุ่งนี้นะครับ คืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะแล้วขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ
เหตุให้เกิดขันธ์ห้าเนี่ยมันคืออะไร ตัณหา แล้วต้องมาทำเข้าใจอีกตัณหาเป็นเหตุให้เกิดขันธ์ห้าได้อย่างไร ตัณหาเป็นเหตุเกิดขันธ์ห้าได้ด้วยการเพ่งเล็งอยากได้ ในขณะที่นั่งอยู่ มันมีธัมมะอยู่ สามตัว ในขณะที่นั่งอยู่ชีวิตประจำวันของเราเนะ่ะ มีธัมมะอยู่สามอย่าง หนึ่งอวิชชาไม่รู้ความเป็นจริง อวิชชากับอภิชฌาไม่เหมือนกันนะ อวิชชา หรือโมหะก็ได้อะโมหะก็ได้จะได้ไม่ซ้ำซ้อนกัน หนึ่งโมหะไม่รู้ความเป็นจริง สอง ตัณหา อยากได้ สามโทมนัสคือโทสะ ไม่อยากได้ ธัมมะสามอย่างเนี่ยครอบงำจิตใจของเราทุกคน ถ้าไม่เจริญสติปัฏฐานนะ ธัมมะสามอย่างเนี่ยครอบงำจิตใจเราทุกคนเลย หนึ่งโมหะไม่รู้ความเป็นจริง ว่าเป็นรูปเป็นนาม สอง ตัณหาความต้องการความอยากได้ สามโทมนัสคือโทสะ ความโกรธความไม่พอใจ ธัมมะสามอย่างนี้ครอบงำจิตใจหมู่สัตว์ทั้งหลาย ฉะนั้นในขณะนั่งอยู่ ก็ไม่รู้ว่าเป็นรูปนั่งเห็นไหมฮะ เมื่อไม่รู้ว่าเป็นรูปนั่ง เวลาทุกข์เกิดก็ไม่อยากได้ท่านั่ง ใช่ไหม ไม่อยากนั่งอยากจะยืนอยากจะเดินอยากจะนอน เวลาทุกข์เกิดไม่อยากได้ เมื่อเวลาทุกข์เกิดไม่อยากนั่งต่อไปตัณหาก็กระโดดยืนดีกว่า ตัณหาชวนยืนเลย นั่นภาวะสามอย่างเนี่ยลุมอยู่ในจิตใจของหมู่สัตว์ทั้งหลายทั้งหมด หนึ่งไม่รู้ว่ามันเป็นรูปนั่งอยู่ สองตัณหา สามโทมนัสหรือโทสะ ฉะนั้นในขณะที่นั่งอยู่ นั่งด้วยความอยากนั่งใช่ไหมครับ นั่งโดยที่ไม่รู้ว่ามันเป็นรูปนั่ง ไม่รู้เป็นรูปนั่ง นั่งด้วยความอยากนั่ง นั่งด้วยตัณหาใช่ไหม ไม่รู้เป็นรูปนั่ง เป็นอวิชชาใช่ไหมเป็นโมหะใช่ไหม ไม่รู้เป็นรูปนั่งเป็นโมหะนะ แล้วก่อนนั่งอยากนั่งใช่ไหม โหรถเมล์ปุ๊บเนี่ยโอ้โหเมื่อยมีที่นั่งไหมเนี่ย อยากนั่งแล้ว แหมฟลุกที่สุดเลยคนที่ข้างเราลุกพอดีเลย นั่งเพราะความอยากนั่งใช่ปะ หนึ่งก็ไม่รู้ว่ารูปยืนที่โหนอยู่เนี่ย แล้วก็อยากจะนั่งนั่นคือตัณหา แล้วก็ได้นั่ง พอนั่งไปนั่งไปอยู่เฉยได้ไหม มันเมื่อยก็ต้องขยับ เมื่อยก็เหยียดเท้า เมื่อยก็ต้องขยับ และในขณะที่เมื่อยเกิดขึ้นพอใจในความเมื่อยไหม พอใจไหมความเมื่อยพอใจไหม ไม่พอใจนั่นคือโทมนัส พอโทมนัสเขาครอบงำปุ๊บ ทำไงอยากจะขยับ อยากจะยืน ธัมมะสามอย่างใช่ไหม ไม่รู้ความเป็นจริงว่ามันเป็นรูปยืนจึงอยากนั่ง เมื่อได้นั่งแล้ว นั่นคือตัณหาอยากนั่ง เมื่อนั่งแล้วทุกข์เกิดอีก อยากขยับอยากยืนอยากเดิน นั่นคือตัณหาอีก ท่านั้นโทสะเนี่ยเหมือนไฟจี้ก้นทำให้ไม่อยากจะนั่งต่อไป ตัณหาเนี่ยก็กระโดดไปพอใจในอิริยาบถใหม่ ไม่อยากได้อิริยาบถเก่า ลงนั่งปุ๊บนั่งด้วยโมหะไม่รู้ความเป็นจริง นั่งด้วยอยากนั่งได้สองสมุฏฐานแล้วใช่ไหม นั่งไปแล้วพอเมื่อยปุ๊บเกิดความไม่อยากได้ไม่พอใจนั่นคือโทมนัสนะ นั่นคือโทมนัส ตัณหาก็เข้าอาศัยยืนดีกว่าก็อยากยืนต่ออีก ยืนต่อไปด้วย ตัณหา ฉะนั้นติดตามดูพฤติกรรมของจิตใจ ที่ต้องทำให้นั่งให้นอนให้ยืนให้เดินมีธัมมะประชุมอยู่สามอย่าง เข้าอาศัยอยู่โมหะ ตัณหาโทมนัส อาศัยอยู่ที่ไหนฮะ อยู่ในโลก โลกในที่นี้คือขันธ์ห้า มีขันธ์ห้าก็มีโมหะมีอภิชฌามีโทมนัส พระพุทธเจ้าจึงบอกว่า อิทะภิกขเวกาเยกายานุปัสสีวิหรติ อาตาปีสติมาสัมปชาโน วิ สัมปชาโนอภิชา โทมนัสสัง อภิชาโลเกโทมนัสสัง ให้ตามรู้กายในกาย เพื่อ เพื่อ ทำลายอภิชฌาในโลกให้พินาศ ทำลายอภิชฌาที่อาศัยอยู่กับขันธ์ห้าเนี่ยให้มันพินาศไป ถ้าเราเข้าใจคำสอนของพระพุทธเจ้า ในประโยคดังกล่าวแล้วเนี่ย เราจะรู้จุดมุ่งหมายของการทำวิปัสสนา แล้วการทำวิปัสสนาก็จะไม่ผิดพลาดเลย ถ้ารู้จักคำว่ากายในกาย ถ้ารู้จักคำว่าอนุปัสสี ถ้ารู้จักคำว่าวิหารติ ถ้ารู้จักคำว่าอาตาปีสติมาสัมปชาโน ถ้ารู้จักธัมมะดังกล่าวแล้วนี่ นี่คือวิชา ภาคปฏิบัติที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในมหาสติปัฏฐานสูตร ตอนนี้เรากำลังศึกษาอยู่ตรงที่ ทุกขัง สมุทยะ อริยสัจจัง ทุกขังคือขันธ์ห้าสมุทยะคือเหตุให้เกิด ฉะนั้นทุกขังสมุทยะจึงหมายถึงเหตุให้เกิดขันธ์ห้า อริยะแปลว่าประเสริฐ สัจจะคือเป็นของจริงแล้วก็มีจริง ถ้าเราเข้าใจประโยคนี้ได้ ผ่าน อริยสัจจะข้อที่สอง เห็นไหมครับ อริยสัจจะของพระพุทธเจ้า กับอริยสัจจะนักธรรมชั้นตรีนี่มันย่อจนกระทั่งไม่ได้ความอะไรเลย ทุกสมุทัยนิโรธมรรค จบอริยสัจสี่นักธรรมชั้นตรี แต่อริยสัจสี่ในพระธรรมจักรกัปปวัตตนสุตตะ ทุกขะสมุทัยอริยสัจจะ ขออภัยทุกขะอริยสัจจะ ทุกขะสมุทัยอริยสัจจะทุกขะนิโรธอริยสัจจะแล้วก็ทุกขะนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจะขึ้นต้นว่าทุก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 ทั้งสี่เลยครับ ฉะนั้นเรียนนะไม่ได้เรียนเพื่อให้จบ เรียนเพื่อให้รู้ และให้รู้ทุกคำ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 จะเป็นประโยชน์อย่างมากเลย นะ อ้าวตกลง นะ ตกลงก็คือทุกขะสมุทัยโยสัจจังดูก่อนภิกขุทั้งหลายเหตุให้เกิดทุกข์ เราเข้าใจอย่างเหตุให้เกิดทุกข์คือเหตุให้เกิดขันธ์ห้า เหตุให้เกิดทุกข์คือเหตุให้เกิดขันธ์ห้านะ ประเสริฐ มันประเสริฐยังไง ตัณหาประเสริฐตรงที่ได้ละ ละอื่นหมื่นแสนไม่ประเสริฐเท่ากับละตัณหา แล้วจะไปละตรงไหนตัณหา ไปละตอนไหนละตัณหา ละตอนทุกข์เกิด ก็ให้รู้ว่ารูปนั่งเป็นทุกข์ ละตอนที่จะยืนก็ไม่ได้ยืนเพราะอยากยืน ยืนด้วยความจำเป็นต้องยืนเห็นความจำเป็นต้องยืนไม่ได้ยืนเพราะตัณหานี่คือการละตัณหาครับ แหมมันละเอียด คืนนี้นอนไม่หลับ นะ นอนไม่หลับ แต่ถ้าใครเข้าใจตรงนี้ได้นะท่านทั้งหลาย อริยสัจจะคำสอนพุทธเจ้าเนี่ย มันมีผลกับเหตุ ขันธ์ห้าเนี่ยเป็นผล ตัณหาเนี่ยเป็นเหตุ ขันธ์ห้าเนี่ยเป็นผลอันเนื่องมาจากตัณหา ตัณหาเนี่ยเป็นเหตุให้เกิดขันธ์ห้า ถ้าเข้าใจตรงนี้ได้ เราก็เข้าใจคำว่าทุกข์เนี่ยมันเกิดมาจากอะไร นะทุกข์มันเกิดจาก สมุทัย เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ เป็นเหตุให้เกิดขันธ์ห้า เพราะฉะนั้นสมุทัยคือตัณหาเนี่ยเป็นแม่ อวิชชาหรือโมหะเนี่ยเป็นพ่อ มีแม่ไม่มีพ่อตัณหาก็เกิดไม่ได้ เพราะ โมหะ ไม่รู้ความเป็นจริง ตัณหาจึงหลงอยากได้จึงพอใจ ตัณหาไม่รู้เลยว่ายืนอีกเดี๋ยวมันก็ทุกข์อีก ทำไมมันไม่รู้อ่ะเพราะมันมีอวิชชามีโมหะ ทำให้ไม่รู้ว่ายืนอีกมันก็ทุกข์อีก เราเนี่ยหลงตามใจตัณหาอยากนั่งก็นั่งหารู้ไหมว่านั่งอีกเดี๋ยวมันก็ทุกข์อีก ติดตามสิฮะจะรู้ความเป็นจริงเลย พอนั่งปุ๊บแหมมันสบาย มันสบายไปสักเดียวมันก็เริ่มเป็นทุกข์ขึ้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 นทนไม่ไหวอีกแล้ว พอยืนปุ๊บ ทุกข์ลดทันทีโอ้ยสบาย ทุกข์ลดไปประเดี๋ยวเดี๋ยวก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นอีกทนไม่ไหวอีกเปลี่ยนอีก นี่นะดิ้นรน ดิ้นจากนั่งไปเป็นยืนดิ้นจากยืนไปเป็นเดินดิ้นจากเดินมาเป็นนั่งดิ้นจากนั่งไปเป็นนอน นี่หรือความสุขของมนุษย์ นี่หรือความสุขที่เราได้ จากทุกข์ลด ไม่ได้ได้จากอย่างอื่นเลยถ้าทุกข์ไม่ลดนะ แย่ นั่งแล้วเป็นทุกข์แล้วถ้ายืนแล้วทุกข์มันไม่ลดนะ แย่เลย แต่เพราะ นั่งทุกข์เกิดแล้วเปลี่ยนจากนั่งเป็นยืนซะทุกข์มันจึงลด แต่รูปยืนมันก็มีทุกข์อีกยืนไปอีกก็ทุกข์อีก เปลี่ยนจากรูปยืนมาเป็นนั่งทุกข์เนื่องจากยืนก็หมด แล้วเราก็บอกสบายได้นั่ง พอนั่งไปนั่งไปอ้าวทุกข์เนื่องจากนั่งเกิดอีกทนไม่ไหวอีก ต้องขยับแล้วขยับอีกขยับแล้วก็ยังทุกข์อีกอยากจะยืนอีกเห็นไหม ท่านถ้าเราตามดูชีวิตของเรา อาจารย์ปรินดา3 เดือนนะ ตามดูให้ชัดเจนเลยนะ ตามดู ไม่ต้องตามดูใครตามดูรูปนั่งนั่งมันไปเรื่อยๆประเดี๋ยวก็รู้แล้วรูปนั่งก็มีทุกข์ ดูรูปนั่งไปเรื่อยๆทุกข์ทนไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วต้องยืน รูปนั่งหมด ทุกข์เนื่องจากนั่งก็หมด พอรูปยืนเกิดทุกข์เนื่องจากรูปยืนก็เกิด พอลงนั่งปุ๊บรูปยืนหมดทุกข์เนื่องจากยืนก็หมด ชัดเจน แล้วในที่สุดท่านก็จะเบื่อ นั่งแล้วเดี๋ยวก็ทุกข์อีกยืนแล้วเดี๋ยวก็ทุกข์อีกเดินแล้วเดี๋ยวก็ทุกข์อีก เบื่อชีวิตที่มีแต่ทุกข์กับทุกข์ นั้นรู้อะไรไม่ประเสริฐเท่ากับรู้ทุกข์ ละอะไรไม่ประเสริฐเท่ากับละตัณหา อ่ะ เงื่อนไขตรงนี้มีรายละเอียดเยอะ นะ เพียงให้เราได้เข้าใจไว้ก่อนว่า เหตุให้เกิดทุกข์นั้นคือ ตัณหา เหตุให้เกิดทุกข์นั้นหมายถึงเหตุให้เกิดขันธ์ห้า นะ ได้แก่ตัณหาคือ ตัณหาเนี่ยทำให้มีภพใหม่ แหมภพใหม่นี่มันไกลเหลือเกินนะ ตัณหาเนี่ยทำให้มีอิริยาบถใหม่ได้ไหม อิริยาบถเก่าคือขันธ์ห้าใช่ปะอิริยาบถใหม่ก็เป็นขันธ์ห้าไหม เอาเลยไง ไม่ต้องรอคำภพคำชาติละครับ เอาปัจจุบันเนี่ยนะครับ นั่งอยู่นี่ขันธ์ห้านั่งใช่ปะ รูปนามนั่งใช่ไหม นั่งเนี่ยรูปนามนั่งนะ พอยืนปุ๊บ รูปนั่งหมดไหมฮะ หมดรูปนั่งหมดทุกเนื่องจากนั่งหมดไหมฮะ ถามก่อน พอยืนปุ๊บรูปนั่งหมดทุกเนื่องจากนั่งหมดไหม นั่นต้องพิสูจน์แล้ว รูปนั่งมีทุกข์เนื่องจากรูปนั่งก็ต้องมี รูปยืนเกิดทุกข์เนื่องจากรูปยืนก็เกิด แต่เกิดครั้งแรกไม่ชัดเจนอยู่นานไปนานไปนานไปเริ่มชัดเจนมากขึ้นมากขึ้นแล้วในที่สุดก็ทนยืนไม่ไหว ตามรู้อีกเมื่อทนยืนไม่ไหวตัณหาก็อยากจะนั่งถ้าเราตามใจตัณหาก็นั่งสมความต้องการของตัณหา ยืนเป็นทุกข์ พอเลิกยืนทุกข์เนื่องจากยืนก็หมด มานั่ง นั่งก็มีทุกข์ นั่งใหม่ๆยังไม่ทุกข์ถ้านั่งนานไปนานไปก็ทุกข์เกิดขึ้นทนไม่ไหวอีก นอนดีกว่า นอน ทุกข์เนื่อง รูปนั่งหมด ทุกข์เนื่องจากนั่งก็หมด ไปนอน รูปนอนมีทุกข์เนื่องจากรูปนอนก็ต้องมีใช่ไหม รูปนอนในท่าข้างขวาแล้วทุกข์นอนในท่าข้างขวามีไหม มีพลิกไปทางซ้ายอีกรูปนอนในทางซ้ายก็มีทุกข์ไหม มีอีก นี่แหละครับ นะนี่ครับ ขันธ์ห้า ถ้าเราไม่ตามดูตามรู้มันก็มีอวิชชาเข้าครอบงำตลอดอยู่กับการอยากนั่งอยากนอนอยากยืนอยากเดินโดยที่ไม่รู้ว่าอะไรเป็นต้นเหตุให้เกิดความอยากเพราะไม่รู้ว่า มันเป็นรูปนาม ที่ไหนมีรูปนามที่นั่นก็ต้องมีทุกข์ หมดรูปหมดนามเมื่อไรก็หมดทุกข์เมื่อนั้น ที่ไหนมีขันธ์ห้า ที่นั่นก็ต้องมีทุกข์หมดขันธ์ห้าเมื่อไรก็หมดทุกข์เมื่อนั้นแต่นี่มันหมดไม่ได้ ก็ต้องเอาขันธ์ห้าชุดใหม่มาแก้ไขปัญหาชุดเก่า นี่คือเห็นความจำเป็นนะ นั่งอยู่รูปนั่งเป็นทุกข์ทนไม่ไหวแล้ว ต้องยืนเพื่อแก้ทุกข์มันไม่ใช่การว่าจะยืนเพื่อแก้ทุกข์ นั้นเอารูปยืนมาแก้ทุกข์รูปนั่ง เพราะนั่งหมดทุกข์เนื่องจากนั่งขหมด ก็ไปยืนต่อตามรู้ตามเข้าใจอย่างเงี้ยล้วนเป็นอารมณ์ของปัญญาทั้งหมด นะอ้าวตัณหาเป็นเหตุให้เกิดภพใหม่ และตัณหานี่เกิดพร้อมกับความกำหนัดความพอใจ นี่คือเป็นหน้าที่ของตัณหาตัตระตัตระ ตัตระตัตราภินันทินีก็คือ มีความเพลิดเพลินในกามารมณ์ กามะคือสิ่งที่น่าใคร่น่าปรารถนาสิ่งที่น่าใคร่น่าปรารถนาเป็นอารมณ์จึงเรียกว่ากามารมณ์ ต้องเข้าใจทุกคำทุกประโยคนะธัมมะ ถ้าเราไม่เข้าใจทุกคำทุกประโยค เราก็จะ ไม่เข้าใจ อ่านได้ อ่านจบ แต่จบพร้อมกับความไม่เข้าใจ โอ้ยอ่านมาหลายเที่ยวแล้วไม่เห็นรู้เรื่องเลย ทำไมจึงไม่รู้เรื่อง เพราะไม่ได้โยนิโสมนสิการแต่ละคำแต่ละคำแต่ละประโยคเลย และจะไปรู้เรื่องได้ยังไง อยากนอนได้ยังไง หลายคนขยี้ตา เมื่อไรจะเลิกสักทีพูดอยู่แล้วเนี่ย คนมีปัญญาก็อยากฟัง คนไม่มีปัญญาก็เบื่อฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง มันมีอยู่สองชนิดนะเรื่องนี้นะ ถ้าใครฟัง เรื่องอริยสัจจะสี่เข้าใจโอ้ยมีบุญที่สุดในชีวิต ผมเองผมยังต้องวัดตัวเอง โอ้โหเรากว่าจะเข้าใจอริยสัจสี่เนาะ ต้องใช้เวลาผ่านมาตั้ง50 ปี60 ปี นั่นยิ่งแก่ยิ่งพูดมากอริยสัจสี่ รุ่นเนี้ยพูดมากกว่ารุ่นที่แล้วอีก เพราะมันรู้มากขึ้นมากขึ้นแล้วก็เข้าใจได้มากขึ้นมากขึ้นก็เลยยกให้ท่านทั้งหลายมากขึ้นมากขึ้นท่านทั้งหลายก็โอ้ยมันล้นกระจาดนะคะอาจารย์มันจะจบแล้วถึงจะได้ไปนอนกัน ฉันก็ เรียนธัมมะนะ เราเรียนเอาความเข้าใจไม่ได้เรียนเอาความจบ จบแต่ไม่เข้าใจ เข้าใจแต่ไม่จบอันไหนดีกว่ากันนะ เข้าใจแต่ไม่จบ ก็ไม่เป็นไรไม่จบว่าพรุ่งนี้ก็เรียนใหม่ได้ใช่ปะ <laughs> แต่จบด้วยความไม่เข้าใจพรุ่งนี้ก็เอาบวกเอาความไม่เข้าใจวันนี้ไปรวมกับความไม่เข้าใจวันนี้ก็เลยเป็นความไม่เข้าใจยกกำลังสองเลย นี่ฮะ นะ อ้าวต่อไป ไสยทีทางได้แก่ ความติดอยู่ในกามคุณอารมณ์ทั้งหกเรียกว่ากามตัณหา ภวะตัณหาความติดอยู่ในกามภพ รูปภพ วิภวะตัณหาความติดอยู่ในรูปภพเนี่ยไม่ได้ล้นให้มันตรงกัน นะ วิภวะติดอยู่ในอรูปภพ ขอให้เข้าใจ
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้า นำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรสัมมาทิฏฐิถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะและศรัทธาของคุณอมพรถนอมศักดิ์และครอบครัวรับเป็นเจ้าภาพครับ ขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาของคุณอมพรถนอมศักดิ์และครอบครัวมาณโอกาสนี้ คืนนี้เวลาหมดต้องติดตามรับฟังกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณวิเชียรพวงดาวเรืองรับเป็นเจ้าภาพก็จะได้อนุโมทนาสาธุกันในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้จากลาท่านผู้ฟังไปก่อนขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงมาเกิดมีแก่คุณอมพรถนอมศักดิ์และครอบครัวและท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกัน สวัสดีครับ
คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง ศึกษาพระธรรมทำจิตใจให้สูงส่งรักษาศีลให้มั่นคงจะไม่ลง อบาย คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตชีวิตก็มีความหมาย พระศาสดาไม่สอนให้คนงมงาย